พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงเล็งเห็นความสำคัญในการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็ก สพพ.จึงสานต่อแนวพระดำริ โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดโครงการประกวดสำนักงานอัยการยุติความรุนแรงดีเด่นปีที่ 3 โดยผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประจำปี 2557 ได้แก่สำนักงานอัยการจังหวัดระยอง ซึ่งดำเนินโครงการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีรูปแบบที่น่าสนใจ เน้นการสร้างความรักความสามัคคีในครอบครัว โดยได้รับโล่ประทานจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา นอกจากนี้ พระองค์ท่านยังประทานรางวัลให้กับคนดี ผู้ไม่เพิกเฉยต่อความรุนแรงและปัญหาอาชญากรรมรวม 8 คนอีกด้วย